แต่แล้ววันนี้นะครับดูใครเฮงดูไปใครปังด้วยไพ่พยาฟังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลขอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
พอเสร็จแล้วก็เลือกให้เลยนะครับสำหรับ
วันนี้ผมคนเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นไงว่ากันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ได้อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่รุนแรงครับ แล้วก็อย่าผิดศีลก็กาเมแล้วก็จิตใจเข้มแข็งหน่อยนะครับแล้วดูคุณจะได้ฟังเอง นะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองมานะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมก็มันก็มีที่ปังอยู่เหมือนกันนะครับผมผมเพียงแค่คุณศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยเดี๋ยวได้ประมาณนิดนึงแล้วก็มีความผู้นำหน่อยนะครับแล้วลุงคนที่ฟังมากอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราก็ มันก็มีอะไรที่แบบมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับผมผมเพียงแค่คุณ รักและเห็นคุณค่าในตัวเองหน่อยกล้าลุยปอดแล้วหมานิดนึงแล้วก็ อี คิว ดี หน่อยนะครับแล้วดูคนที่ฟังแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชิ้นหนึ่ง สอง สามอันไหนดีสุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ชุดที่สามดีสุดนะครับว่าแต่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่น นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเป้ของขวัญให้ใจได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็มันครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอดูมิจิมี่ สวัสดีค่ะ